รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ
นำโชคนะคะ
โดนัทนะคะ
พวกเราเป็นพี่เลี้ยง NEXT GENZ Idol วันนี้เราจะพาน้องๆมาถ่าย Hello M Plus อี พี สาม
ซึ่งรายการนี้นะคะจะพูดคุยเกี่ยวกับทัศนคติและความคิดของเด็กรุ่นใหม่นั่นเองค่ะ
แล้วก็ความคิดเห็นของน้องๆต่อความหลากหลายทางเพศในสังคมไทยนะคะ ไปดูกันเลย
ค่ะ แล้วตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับเด็ก NEXT GENZ Idol คนแรกของเราแล้วนะคะ ชื่ออะไรเอ่ย
สวัสดีครับ ชื่อภูครับ มาจากโรงเรียนอบจเชียงรายครับ
แล้วก็ภูนี่รู้สึกไงบ้างที่มาถ่ายรายการ Hello M Plus อี พี สาม
วันนี้ก็รู้สึกตื่นเต้นมากเลยครับ เพราะว่าเป็นครั้งแรกครับที่ได้มาถ่ายในสตูแบบนี้ครับ แล้วก็รู้สึกแบบว่า ตื่นเต้นเลยครับตื่นเต้นพูดไม่ถูกเลย
ได้เตรียมตัวอะไรมาก่อนไหมคะสำหรับการสัมภาษณ์รายการในครั้งนี้
แน่นอนเลยครับ ผมก็ไปหาความรู้มาแล้วครับ เกี่ยวกับ M Plus เชียงรายว่า M Plus เชียงรายคืออะไรนะครับ และสุดท้ายเนี่ยสำคัญที่สุดเลยนะครับ อย่าลืมติดตาม NEXT GENZ Idol ของพวกผมด้วยนะครับ
ค่ะก็วันนี้ขอส่งไม้ต่อให้กับภูตะวันเลยนะคะ
ไปกันเลย โอเคครับ และเดี๋ยวเราจะไปดูเพื่อนๆ NEXT GENZ Idol ของเราแต่งหน้ากันครับ ตามเลย ตะแนว แน่มีใครอยู่บ้างเนี่ยก็เต็มเลย อ้าว เจอคนแรก แหมหน้าประตูเลยนะเนี่ย อันนี้ชื่ออะไรครับ
สวัสดีค่ะ จูจิบนะคะ
วันนี้รู้สึกยังไงบ้างครับที่ได้มาถ่ายงานครับ Hello M Plus ครับ เป็นการสัมภาษณ์งานด้วย
ก็หนูตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ เพราะว่าแบบว่านานๆทีจะได้ทำอะไรแบบนี้เนาะ แล้วก็เป็นโอกาสที่ดีแล้วก็ใหญ่มากๆเลยค่ะ
อ่า แล้วแต่งหน้าเสร็จหรือยังครับ
ยังไม่เสร็จสิเนี่ย
แหมนี่ขนาดยังไม่เสร็จนะครับ ยังสวยขนาดนี้ฝากช่องทางการติดตามหน่อยครับ
ว้าว อ่าช่องทางก็ ไอ จี เจ เอ็น โอ ไอ แอล นะคะ ไปติดตามกันได้ค่ะ TikTok Summery June ค่ะ
โอเคครับ ไปต่อกันที่คนต่อไปกันเลย โห วันนี้ครับเรามาเจอสุดหล่อครับแม่นี่ชื่ออะไรครับมาจากที่ไหนครับเนี่ยแนะนำตัวเองหน่อย
ชื่อนนท์ครับมาจากโรงเรียนองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงรายครับ
แล้ววันนี้เนี่ย เตรียมความพร้อมมายังไงบ้างครับกับกับการสัมภาษณ์
ว่าจะอาจจะมาเตรียมที่นี่ แต่ว่าก็เตรียมคำถามในใจมาแล้วครับ
โอเคครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่ M Plus ใช่ค่ะรายการ Hello M Plus อีสาน
แล้ว
ได้แล้ว วันนี้เราก็อยู่กับพี่วันเค้กนะคะอันนี้ห้องห้องถ่ายรายการใช่แล้วก็มีพี่ภูตะวัน แล้วก็มีพี่อหวังพี่อหวังสวัสดีค่ะเย้พี่อหวังรู้สึกยังไงบ้างวันนี้
รู้สึกตื่นเต้นมากที่ได้มาในสตูใหญ่ขนาดนี้ใช่
จริงเหรอ ครั้งแรกไหม
ครั้งแรก first time มาก
โอ้เรารู้สึกมันประทับใจไหมแบบมันใหญ่มันเออมันจึ้งเนาะ
แสงอะไรคือพร้อมสุด
สุดๆอะวันนี้สวยมากขอบคุณค่ะ พี่ฟ้าสวัสดีค่ะคนสว
สวัสดีค่ะ
ย ทำอะไรคะวันนี้
ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
อ้าว
โดนจับตัวมา
<laughs> เรามารายการ Hello M Plus
ถูกต้อง
ต้องสตูใหญ่มาก
จริงแอร์เย็นด้วย
สูตร สูตรแต่งหน้าแล้วโอ้แต่งหน้าสวยมากวันนี้ใครแต่งให้คะ
พี่ทรายค่ะ
น้องตายเลิศเนาะ
ลอลลี่ จริง ก็ขอฝากโครงการ NEXT GENZ Idol ด้วยนะคะ
เนี่ยสุดหล่อเทคนิคของเรา อีคิวแนะนำตัวหน่อย
แล้วผมชื่ออิชิวะผม
เรียนเป็นไงบ้างเรียนแบบเทคนิค
สนุกดีครับชอบ
พร้อมที่จะไปคอนวันที่สิบเจ็ดนี้ไหม
ต้องรอดูอีกครับไม่ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะทำได้ดีมากเพราะว่าทุกคนทำดีมาก
อืม ไว้เจอกันบ๊ายบายครับ
รู้สึกว่ามีความสุขมากๆค่ะ แล้วก็ตื่นเต้นมากค่ะ ได้ขึ้นถ่ายรายการครั้งแรกด้วยค่ะ รู้สึกแบบสุดยอดค่ะ มีความสุขมากค่ะ
ผมรู้สึกตื่นเต้นมากๆครับ แล้วก็เป็นครั้งแรกที่ได้มาถ่ายรายการในสตูดิโอแบบนี้ด้วยครับ
หนูตื่นเต้นมากหนูบอกเลยว่าแบบเป็นโอกาสที่ดีแล้วก็เป็นโอกาสที่ใหญ่มากที่ได้ทำงานร่วมกับ M Plus ก็จะคำถามหลายรูปแบบเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความหลากหลายทางเพศ เรื่องสิทธิ เรื่องอ่าสุขภาพทางเพศหลายๆอย่างค่ะ ก็ฝากตามดูพวกเราในช่อง M Plus เชียงรายด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ